โอเคสวยไปต่อ สวยครับ แล้วจังหวะนี้ทั้งกระดานสวยๆเลยโอ้โหเยอะมากนะเยอะมากๆครับโอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยแตกครับ โอ้โหต่อ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ย้ำ การพนันมีความเสี่ยง ไม่แนะนำให้เล่นตาม
มาในเกมยากุซ่าครับโอ้โหมาฉีกกันนะค่าย พี จี วันนี้ขอดูก่อนนะว่าตัวไหนแพงสุดครับ จัดไปครับโอ้โห นกลูกพี่ยากุซ่าน่าจะแพงสุดครับลงมันหน้ากากนะแล้วก็เป็นมีดแล้วก็เป็นพวกตัวอักษรนะแล้วก็มีสาเกปะน่าจะใช่ครับมีวายด้วยนะเป็นรูปปืนนะครับจัดไป test กันเลยครับไปกันต่อครับ สิบไม้นะ วันละสามสิบก็อ้าว auto สิเฮ้ยโอ้โธคูณมาแบบนี้นะครับอยู่ข้างล่างนะ เหมือนเกมอะไรวะคูณแบบนี้ น้าลืมนะ ใครช่วยแบบใครจำได้ก็เตือนสติน้านะ โอ้โหแล้วดูคูณสิบสองไปโอ้โหหนึ่งพันแตกครับ จำๆเลยแล้วยังไม่จบนะ ยังไหลต่อหรือเปล่าโอ้โหยังไปเรื่อยๆครับ มาดูกันครับโอ้โหหนึ่งพันแปดร้อยครับ หนึ่งพันแปดร้อยแต่ไม่เด้งแล้วดูวายในกระดาน คูณหกนะ อ๋อคูณมาจากตัวนี้ด้วยครับ มาจากลูกพี่ใหญ่นะโอ้โหดูดู ดูคูณ ดอกนี้คูณสามสิบเอ็ดโอ้โหรู้เรื่องครับโอ้โห เป็นไงล่ะ อันนี้เกมใหม่นะของค่าย พี จี ครับ เดือดเดือดแบบนี้เลยนะ ดูวาย scatter จะเข้าครับ เป็นยังไงไปดูกันครับโอ้โหยังครับ แต่จริงๆน่าน่าดูนะ scatter เกมนี้จะเป็นยังไงครับ นายไม่เคยเห็นนะครับเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะเกมใหม่ครับ วายมาเต็มๆครับ scatter ยังไม่มานะ ยังครับยัง มาหรือเปล่าครับดอกนี้ มาไหม ยังครับ แล้วยังมาต่อครับยังมีวายเหลืออยู่นะโอ้โหวายเต็มกระดานอะ เอาลุ้นไปดิ วายเต็มเต็มครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ย แป๊บเดียวครับจะหมื่นแตกแล้วนะทุนสามร้อยเท่านั้นครับ combo รัวจะจัดครับ แล้วคือ combo ไม่หยุดนะเออ สังเกตได้นะครับจากจากในภาพนี่เลยจากในคลิปนี่เลยนะ คือมันแตกง่ายมากๆครับ จบไปแล้วนะ สามพันฝาแต่เกมนี้มันไม่เด้งนะมันไม่เด้งแบบว่าเออแตกเยอะแตกมากอะไรเงี้ย คือแตกแค่ข้างล่างปุ๊บจบเลย มาครับมีดาบมา โอเคสวยไปต่อ สวยครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ทั้งกระดานสวยๆเลยโอ้โหเยอะมากนะเยอะมากๆครับโอ้โหหนึ่งพันหนึ่งร้อยแตกครับ โอ้โหตอนนี้หมื่นสองไปแล้วครับเพื่อนๆหมื่นสองไปแล้วนะ ตอนแรกคิดว่าจะเล่นไม้ละสิบนะครับไม่จำเป็นเลยนะ <laughs> เกมนี้มีซื้อ future หรือเปล่าครับเดี๋ยวนะดูให้นะนะก็จำไม่ได้ครับเดี๋ยวรอจบไม้นี้ก่อนนะ มันลากจริงๆครับโอ้โหดู combo ต่อเนื่องขนาดนี้ครับ รู้เรื่องมีซื้อ future นะ อยากลองกันไหมนะเดี๋ยวน้าพาไปลองครับมาละสามสิบนี่แหละ เอาให้จบที่ตรงนี้ครับไปครับมาลองไปดูกันครับ หืมเท่ๆเลยนะ เท่ๆเลยนะเออเอาดี ภาพเท่มากอะ เหมือน feel เหมือนแบบเกมยากุซ่าอะไรเงี้ย สมัยตอนเล่นใน เพย์ ทู สมัยก่อนเนาะเกมยากุซ่าใช่ปะวะหรือเล่นในคอม ไม่รู้นะจำไม่ได้ แต่ว่าจังหวะนี้ดูกันยาวๆครับ scatter นะหกไม้ครับ สี่ไม้ สามไม้ครับโอ้โหดูเหมือนจะ แห้วหรือเปล่า ซื้อไปไม่ได้อะไรครับ ใช่ไหมไปดูกันครับ คูณห้ามานะ แล้วเอาดิใครบอกไม่ได้อะไรมาแล้วครับดอกนี้แล้ววายยังอยู่นะแล้วจะเบิ้ลครับ scatter เอาแล้วเว้ย ไม่เบิ้ลครับแต่วายยังอยู่ครับวายเข้านะจังหวะนี้สวยๆเลย มา โอ้ scatter เบิ้ลว่ะ ทำเป็นเล่นไปครับเบิ้ลไปเลยครับโอ้โหอีกสิบกว่าไม้ เจ็ดเค ดูกันยาวๆครับเพื่อนๆงานนี้ดูกันยาวๆ ไปครับโอ้โห แล้วดู combo ต่อเนื่องดูเป็นพัน คูณห้าไปอีกโอ้โหแล้วมาอีก โอ้โห คูณไปอีก ดูคูณตอนนี้ดิ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบอะ ประมาณหกสิบนะครับถ้าออกทุกแถวนะ รู้เรื่องครับนะบอกเลยว่ารู้เรื่อง สี่ไม้ มาอีกครับสวยๆเลยจังหวะนี้ ก็ถ้าคลิปนานไปก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะแหมก็ทนดูสักหน่อยครับเกมใหม่มาทั้งทีครับ แล้ว scatter ก็ลอง scatter ให้ดูด้วยนะ โอ้โหดูคูณเข้าไปอีกเป็นไง สามไม้ครับ สองไม้เอ้ยได้ปะหน้ากากแหละโอ้โหมาจริงๆครับแล้วคูณแปดสิบเจ็ด แตกเป็นหมื่นครับเพื่อนๆโอ้โหดอกนี้ โอ้โห combo รัวๆยังไม่จบนะ นะว่าทั้งวันนะเกมเนี้ยเอาจริง ทั้งวันนะ โอ้โห เอาจัดครับ โอเคครับเพื่อนๆก็พอเท่านี้แล้วกันนะสำหรับเกมยากุซ่านะครับเกมใหม่ล่าสุดของค่าย พี จี นะถ้าอยากลองเล่นเกมนี้ครับลองดูใต้คลิปได้เลยนะวันนี้ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ